ไปในวันนี้
เราจะปั่นด้วยความสงบ
เราจะปั่นด้วยความสงบ
อย่างมีสติ
อย่างมีสติ
เพื่อสันติสุขในใจเรา
เพื่อสันติสุขในใจเรา
และเพื่อรำลึกรู้
และเพื่อรำลึกรู้
บุญคุณของแผ่นดิน
บุญคุณของแผ่นดิน
ป่าไม้
ป่าไม้
สายน้ำ
สายน้ำที่ช่วยหล่อเลี้ยง
ที่ช่วยหล่อเลี้ยง และเกื้อกูลชีวิตของเรา
และเกื้อกูลชีวิตของเรา
เราจะเปิดใจรับรู้ทุกสุข
เราจะปลูกใจรู้ทุกสุข
ต่อสรรพชีวิต
ของพระชีวิต
ตามลายทางเบื้องหน้านี้
ตามรายทางเบื้องหน้านี้
ขอให้สรรพชีวิต
ขอให้สรรพชีวิต
จงมีความสุข
จงมีความสุข
ปลอดพ้นจากภัยทั้งปวง
แปลจากภัยทั้งปวง
ขอให้สรรพชีวิต
ขอให้สรรพชีวิต
เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน
เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน
อย่างบรรสานสอดคล้อง
อย่างประสานสอดคล้อง
ด้วยเมตตาต่อกัน
ด้วยเมตตาต่อกัน
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่เราพร้อมใจกัน
ที่เราพร้อมใจกัน
บำเพ็ญในวันนี้
บำเพ็ญในวันนี้
จงเป็นพลวะปัจจัย
จงเป็นพลวะปัจจัย
ให้สันติสุข
ให้สันติสุข